สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ดวงรายเดือนกับช่วงของเดือน 10 กันแล้วนะคะ ในช่วงของเดือน 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 กับภาพรวมในเชิงของการพยากรณ์ดวงรายเดือนแยกเป็นราศีและชาวลัคนาราศีสามารถฟังไปด้วยกันได้นะคะ เราจะมีการพยากรณ์ในรูปแบบของผสมผสาน ดังนั้นเปิดใจกว้างๆแล้วฟังเป็นภาพรวมกับ 15 เรื่องราว 15 คำถามที่มักจะก่อให้เกิดสิ่งที่เราอยากรู้ในช่วงเดือนนั้นๆ วันนี้จัดให้นะคะ และเรามาเข้าสู่ในช่วงเดือน 10 นี้แล้ว เรารู้สึกว่าเวลาไปเร็วหรือเปล่า ถ้าคิดว่าเร็วต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ และชาวลัคนาราศีตุลที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่เราฟังไปด้วยกันได้ค่ะ เป็นการพยากรณ์แบบเชิงองค์รวมในภาพรวมเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 เป็นพลังงานดีๆค่ะ สิ่งใดที่เราให้กำลังใจกันได้ อยากให้กำลังใจในสภาวะที่อาจจะมีเรื่องราวของมุมมองข่าวสารในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะ ต่างประเทศใดๆก็ตาม เป็นพลังงานลบ เป็นพลังงานเครียด อยากให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆเช้านะคะ แล้วก็ พยายามคิดว่า สำหรับเรามันต้องดีนะนะคะ สร้างกำลังใจเอาไว้ละกันนะคะ ทีนี้เราจะมาลองว่ากันที่ดวงของเรานะคะ ชาวราศีตุลกับภาพรวมในช่วงของเดือนนี้ คุณอาจจะต้องใช้คำนี้นะคะ เงินคุณเด่น มีการปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบตัวในสถานที่ทำงาน ก็คือหัวหน้างาน องค์กร นโยบายใหม่อาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้น หรือบางที ตัวของคุณเองอาจจะโยกย้ายไปเจออะไรใหม่ๆ ในองค์กรเดิมๆ หรือต่างองค์กรกันออกไป อย่างไรก็ตามมีจุดเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ ดังนั้นในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 เอาครึ่งเดือนแรกก่อนนะคะ ชาวราศีตุลอาจจะพบการจ่ายที่เยอะ หรือการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สิน การใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง การใช้จ่ายเกี่ยวกับสิ่งรอบตัว แล้วเรารู้สึกเหมือนนอย รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายใจ รู้สึกว่าเราจะหาเงินได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องเงินจึงเป็นเรื่องหนึ่งที่ชาวราศีตุลมักจะตระหนัก แล้วก็เก็บไปคิดค่อนข้างสูงในช่วงของเดือนนี้ แต่ถามว่ามันติดขัดไหม มันติดขัดแหละ แต่มันจะเหมือนกับว่าพอเรารู้สึกติดขัด มันจะมีเส้นเงินเข้ามาในเรื่องราวของธุรกิจการค้าช่องทางเล็กๆน้อยๆนะคะ พอให้เราได้หมุนเวียนไปด้วยกันได้ แต่แนะนำชาวราศีตุลว่า ถ้าไม่มั่นใจอะไรในช่วงของเดือนนี้อย่าเพิ่งไปลงทุน นะคะ อย่าเพิ่งไปลงเงินก้อนโตแบบตุ้ม แล้วก็หวังว่ามันจะศิวิไลมันจะสวยงามเหมือนอย่างที่เขาเล่าว่า เหมือนอย่างที่คนอื่นทำได้ บางทีตัวเราอาจจะไม่เหมาะ ดังนั้นนะคะ เดือนนี้ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งลงทุนใหม่ๆ 2 ไม่จำเป็นอย่าให้ใครยืมเงิน 3 วางแผนในเรื่องของการชดใช้หนี้สินที่เรามีอยู่ และอย่าเพิ่งสร้างหนี้ อย่าเพิ่งผ่อนของ ถ้ากัดฟันได้ก็อย่าเพิ่งผ่อนของในเดือนนี้ จะช่วยทำให้คุณผ่านวิกฤตในด้านของการเงิน และเงินที่คุณพอหาได้หรือมีเข้ามาจะส่งผลให้เดือนนี้ของคุณราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีพยายามปฏิเสธคนที่มาหยิบยืมเงินเราด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปหลังวันที่ 15 ไปแล้วจนถึงสิ้นเดือนนะคะ คุณเป็นคนที่มีความคิดมาก เป็นคนที่กังวลนะคะ ดังนั้นคุณอาจจะคิดแต่เรื่องเดิมๆ ทั้งๆที่เรื่องนั้นจบไปแล้วก็ตาม หรือคุณก็ชอบเก็บเอามาคิดอะค่ะ มันทำให้พลังงานของคุณในแง่มุมที่อยากจะวางแผนชีวิตมันลดทอนลง เพราะคุณชอบคิดเกี่ยวกับอดีตชอบคิดเกี่ยวกับเรื่องที่เราอาจจะเสียเงินไปแล้วนะคะ หรือชอบคิดเกี่ยวกับเรื่องที่เราไม่น่าตัดสินใจทำแบบนั้นเลย รู้แบบนี้ไม่ทำดีกว่า ช่างมันเถอะค่ะ ถ้ามันผ่านไปแล้วอ่ะ มันก็ผ่านไป เราก็อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเดือนนี้ 1 ระวังความคิดมากของคุณนะคะ 2 การเงินผ่านได้ แต่ต้องไม่สร้างใน 3 ข้อเมื่อกี้ที่บอกไป 3-4 ข้อเมื่อกี้นะ ก็จะผ่านได้อย่างแน่นอน ทีนี้ ถ้าอยากจะรู้ว่าคุณอยากเปลี่ยนงาน บางดวงชะตาอยากเปลี่ยนงาน คุณสามารถเปลี่ยนงานได้นะคะ แต่งานนั้นน่ะมันจะตอบโจทย์คือ อย่างน้อยมันอาจจะประหยัดการเดินทางและอยู่ใกล้บ้าน มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งของคุณ หรือคุณอยากจะลงทุนในเรื่องของอาชีพเสริมนะคะ แต่ต้องลงห้ามลงเงินก้อนโตนะคะ ให้ลงเล็กๆน้อยๆ พอค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพื่อดูสถานการณ์ดูว่ามันไปได้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นดวงเปลี่ยนงานของคุณนะคะ มีเกณฑ์เกิดขึ้น แต่มักจะเปลี่ยนภายในองค์กร เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่มากกว่า หรือคุณอยู่กับที่แต่นโยบายทุกอย่างเปลี่ยนไป เกิดการแข่งขันภายในองค์กรมากขึ้น เกิดการตัดสิน เกิดการปรับสมดุลในเรื่องของการเงิน สวัสดิการก็จะมีเกณฑ์รับรู้เกิดขึ้นค่ะ ถ้าถามว่าเปลี่ยนงานได้ไหม เปลี่ยนได้ แต่คุณต้องมั่นใจว่างานที่ใหม่ที่คุณกำลังจะไปน่ะมันได้เงินเดือนที่มากขึ้น แต่ไม่ได้มากมายแต่มากขึ้นนะคะ หรือได้เท่าเดิมแต่ไม่เสียค่าการเดินทาง อันนี้มันจะแค่เหลื่อมล้ำกันนิดหน่อย ลองตัดสินใจดูดีๆ ว่าคุณต้องการเปลี่ยนงานหรือเปล่า ถามว่าเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ค่ะ มันก็จะต่างกันเล็กน้อยนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าอยู่ในองค์กรเดิมจะมีสิทธิ์เติบโตไหม อันนี้ตอบโจทย์เฉพาะคนที่อยากรู้คำตอบนี้นะคะ ถ้าอยู่องค์กรเดิมอะค่ะ มันเป็นอะไรที่เราคุ้น แล้วก็เคยๆมันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่เราจะต้องแบบ รู้หลบรู้หลีกอะไรมากมาย มันก็เป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้นมันเป็นความเคยชินที่อยู่ได้ เพียงแต่คุณน่ะอยากเพิ่มของสวัสดิการหรือการเงินจึงเป็นเหตุให้คุณอยากโยกย้ายหรือปรับเปลี่ยนตัวเองมากกว่า หรือไปย้ายในอยู่ในแผนกที่มันสามารถเรียก OT ได้เรียกเงิน ค่าตำแหน่งได้ มันก็จะเกิดการปรับเปลี่ยนที่ดวงของคุณที่เห็นค่าความต่างเท่านั้น แต่ถามว่าทำที่เดิมได้ไหมยังทำได้อยู่ค่ะ ในภาพรวมนะคะ คนที่ตกงานสำหรับใครก็ตามที่เจอคลิปนี้แล้วตกงานมานาน อาจจะตกงานมาหลายเดือนและพอมาเจอคลิปนี้ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเกณฑ์ข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่งานของคุณมันจะเป็นเหมือนงานที่ ถ้าไม่เกี่ยวพันกับงานราชการนะคะ มันเหมือนเป็นงานเป็นจ็อบเป็นงานเสริมหรือเป็นฟรีแลนซ์หรือเป็นงานสอนหรือเป็นงานที่ชั่วครั้งชั่วคราวที่ยังไม่ค่อยถาวร เป็นลูกหรืออาจจะได้รับข่าวดีคือการเป็นลูกจ้างรายปีแบบนี้ค่ะ หรือว่าทำงานพาร์ทไทม์ช่วงเวลา 2 สัปดาห์นี้หรือ 2 เดือนนี้ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่โดดเข้ามาในชีวิตของคุณมากกว่า แต่ถ้าคุณอยากได้งานเป็นหลักแหล่งอยากได้งานถาวร ก็อาจจะต้องดูในตำแหน่งของอายุแล้วก็ประสบการณ์ อันนี้มันขึ้นอยู่กับพวกคุณแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนาะ แต่ถามว่าในภาพรวมดวงของคุณน่าจะเป็นการจับงานเป็นงานที่เป็นระบบแบบสั้นๆ ไม่ใช่งานระบบแบบ อยู่ยาวอะไรแบบนี้นะคะ เป็นสัญญาปีต่อปี 2 ปีครั้งอารมณ์ประมาณนี้หรือสัญญาเป็นเดือนๆไปนะ ต่อมาในภาพรวมของการลงทุนอะไรใหม่ๆบอกแล้วว่าถ้าไม่รู้จริงและไม่รู้แบบแจ่มจริงด้วยนะ อย่าลงทุนเงินที่คุณจะต้องเอามาจากการดึงเงินเก็บอาจจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดี ถ้าชะลอได้ก็คือไปเรียนรู้สิ่งที่เราจะลงทุนก่อนว่าเราจะไม่เบื่อกลางคัน ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่คิดเราจะทำยังไงกับสิ่งที่เราลงทุนไปแล้วนะคะ หรือไปเรียนรู้ให้มันจบให้มันมั่นใจก่อนแล้วค่อยลงทุนจะดีที่สุดในช่วงของเดือนนี้นะคะ และการเรียนรู้เป็นสิ่งที่จะก่อให้เกิดผลที่ดีต่อคุณในอนาคตด้วย ดวงของคุณมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเดือนนี้ค่ะ เป็นการใช้เงินเพื่อพัฒนาตัวเองจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นด้วย ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะคะ ไปลองเรียนรู้อะไรก่อนลงมือทำจริงนะ เรามาดูภาพรวมของการเงินนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ การเงินของคุณน่ะ คือเงินมันจะเด่นขึ้นตรงที่ว่าคุณวางแผนได้เคลียร์ แล้วลดละกิเลส คือประหยัดแบบรัดเข็มขัดเลยอะ สถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะ และดวงของคุณในด้านของการเงินนะคะ จะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนไปจากการโยกย้าย การปรับเปลี่ยน ถ้าดวงของใครมีเกณฑ์โยกย้าย หรือได้ข่าวย้ายแล้วได้ย้ายจริงเลยนะคะ ก็อาจจะได้เงินในเรื่องของการขึ้นสู่ตำแหน่งหน้าที่ใหม่ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้น การเงินตอนนี้ถ้าจะเสียก็จะเสียไปเกี่ยวกับพันกับเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ การเดินทาง การเปลี่ยนคอนโด การเปลี่ยนที่พักอาศัยนะคะ หรือการเปลี่ยนที่ทำงาน การเดินทางที่เกิดขึ้น ก็ย่อมส่งผลถึงค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในช่วงของ เดือนนี้ด้วยนะคะ การเงินจะอยู่กับระบบนี้ทั้งนั้น แต่ถ้าใครคาดหวังอยากจะไปลุยในต่างแดนต่างประเทศ อาจจะมีการติดขัดบ้าง หรือยื่นเอกสารแล้วไม่ผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอคอย และให้ผ่านพ้นวันที่ 16 ไปอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดวงการเงินของคุณน่ะถ้ามันจะมีปัญหา มันจะเป็นแค่ช่วงประมาณวันที่ 1 จนถึงวันที่ 10 นะคะ มันจะมีปัญหาแค่เนี้ย แล้วไปจะมีปัญหาการเงินอีกทีก็จะเข้าสู่ประมาณวันที่ 21 ไปจนถึงวันที่ 24 เนี่ย มันจะอยู่แบบเนี้ยนะคะ มันจะอยู่การเงินอยู่ประมาณนี้ เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะ แต่หลังจากนั้นมันก็จะเข้าที่เข้าทาง คุณก็จะเห็นถึงความเด่นชัดเรื่องของการบริหารการเงินได้อย่างชัดเจนค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คืออย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรใหม่ๆ ถ้ารู้จริงแล้วค่อยทำเนาะ ไม่ได้ห้ามนะ แต่ถ้ารู้จริงค่อยทำ อย่าฝากความหวังไว้ที่คนอื่นนะคะ ต่อมาเรามาดูในภาพรวมของโชคลาภนะคะ ดวงของคุณมีโชคลาภค่ะ แต่ว่าโชคลาภของคุณน่ะมันมาจากการเดินทางไกล มันมาจากการติดต่อเจรจานะคะ ถ้าอยากจะซื้อเลขแนะนำเป็นเลขทะเบียนรถที่คุณใช้อยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ จะรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ที่มีทะเบียนรถน่ะ ลองซื้อดูนะคะ มันอาจจะส่งผลดีต่อคุณก็ได้นะคะ และเวลาเดินทางไปไหน การเจรจาการโยกย้ายเนี่ยมันจะเสียเงินกับการเดินทางเนาะ แต่มันไปทางแล้วมันดี คุณอาจจะได้โชคลาภมาจากการเดินทาง การเปลี่ยนสถานที่ การได้พบเจอใหม่ๆ การโยกย้ายคอนโด หรือการได้เจอ connection สังคมใหม่ๆ มาจากการเดินทางการโยกย้าย ก็จะส่งผลดี แต่มันจะไม่ได้ส่งแค่เดือนนี้ มันเป็นผลดีในอนาคต คุณอาจจะไม่รู้สึกกระดีกระดาตื่นเต้น แต่ทุกอย่างมันจะดีขึ้น พ้นเดือนตุลาเนี่ยมันดีขึ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นการเงินที่เด่นขึ้น การเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ที่เขาเรียกว่าลงตัวมากขึ้นนะคะ ใครที่โปรโมทชื่อคุณไว้ก็ไม่ค่อยน่าจะมีอะไรผิดแผน ก็ต้องเป็นชื่อคุณอยู่ดีนะคะ เรามาดูในภาพรวมของการ เกณฑ์การปิดหนี้บ้าง ถ้าคุณอยากจะปิดหนี้นะคะ มีหนี้สินอะไรไม่รู้แหละ อยากจะปิดหนี้จังเลยนะคะ อยากเป็นอิสระแล้วมีโอกาสเกิดขึ้น ตรงนี้แหละค่ะ มันเหมือนกับว่าพอคุณมีเงินก้อนคุณรู้สึกอยากจะปิดหนี้ พอคุณมาปิดหนี้มันก็จะกลายเป็นรัดเข็มขัดในส่วนที่คุณจะต้องใช้ชีวิตนะคะ ดังนั้นเงินมันเด่นตรงที่มันไม่มีหนี้สินละ แต่เราจะต้องจำกัดในเรื่องของการใช้จ่าย มีเกณฑ์ปิดหนี้ได้จากการจัดระบบการเงินของคุณค่ะ การกู้เงินล่ะนะคะ ถ้าชาวราศีตุลบางคนปรารถนาจะไปดิวไปเจรจาต่อรองเรื่องของการเงินกับสถาบันการเงินนะคะ จะยุ่งยากหน่อยในเดือนนี้ ทุกอย่างมันยากหมดเลย แต่มันก็ไม่มีคำว่ายากจนเกินความสามารถนะคะ คุณจะสำเร็จกับการเจรจากับสถาบันการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการดีล การรีไฟแนนซ์ การกู้เงินหรืออะไรก็ตาม เหตุผลทุกเหตุผลมันก็จะต้องมีกติกาของเขา แล้วก็เรามีหน้าที่ผ่านกติกาของเขา และบอกได้เลยว่ากติกาในการคุยกับสถาบันการเงินจากนี้จะยากขึ้น โดยเฉพาะเราทำไมมันยุ่งยากจังนะ แสดงว่าเขาอาจจะเช็คมากหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณนะคะ แต่สุดท้ายปลายทางมันผ่านได้ บางทียื่นต้นเดือนอาจจะผ่านปลายเดือนเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นช่วงประมาณ 15 วันจากเดือนถัดไปก็อีกเดือนหน้าเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นจะดูยุ่งยากหน่อยแต่สุดท้ายมันสำเร็จนะ บางทีอาจจะกินเวลาเป็นเดือนนะคะต่อมาในเรื่องราวของลูกหนี้บ้าง ถ้าคุณมีลูกหนี้นะคะ ลูกหนี้คนนั้นจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตาม ทุกอย่างก็ยังคงดำเนินไปตามกติกา ตามข้อตกลง จะเป็นสัญญาใจหรือลายลักษณ์อักษรหรือปากเปล่าอะไรก็ตาม ก็ยังถือว่าดีตรงที่ลูกหนี้ยังมีประสิทธิภาพ ยังคงรักษาคำพูด ก็ยังคงส่งเงินให้คุณเป็นลำดับลำดับไปนะคะ ไม่มีการปิดหนี้ให้กับคุณนะ แต่ก็ผ่อนไปเรื่อยๆค่ะเรามาดูในโหมดของพลังงานความรักไม่พูดไม่ได้นะ ความรักของคุณนะคะ อยู่ในเกณฑ์ซ่อนเนื้อซ่อนตัวค่ะ อยู่ในมุมที่เป็น safe zone แล้วจะพบเจอความรักได้อย่างไร บางทีมันเป็นแบบนี้ค่ะ อยากมีความรักนะ แต่กลัวเสียสมาธิ คุณอาจจะกำลังบูเรื่องการเรียน การสอบเพื่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การสอบเข้าสู่โหมดของข้าราชการรัฐวิสาหกิจการไปติวสอบเพื่อให้เข้าองค์กรใหญ่ๆ เอกชนใหญ่ๆ ในเรื่องของภาษาอะไรก็ตามที่เกิดการพัฒนาตัวเอง คุณกำลังมุ่งมั่นกับมันจนไม่ได้มีเวลาที่จะไปเหลียวซ้ายแลขวา เพื่อมองว่าใครมองเราใครแอบชอบเราเราไปชอบใคร คุณค่อนข้างอาจจะอยู่ในโหมดส่วนตัวนะคะ อยู่ในอารมณ์ส่วนตัว อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวจนก็ไม่ได้ปรารถนาในเรื่องราวของความรักค่ะบางครั้งคุณก็เหมือนฤาษีเฝ้าถ้ำแหละนะความรักมันเข้ามาหาคุณไม่ได้ เพราะคุณก็ไม่ได้สนใจที่จะมีความรักด้วย จึงทำให้บรรยากาศในช่วงของเดือนนี้นะคะ ต่อให้มีการคุยกันหรือใครเข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็เลือกที่จะนิ่งเฉยหรือปฏิเสธไปเลย หรือว่าไม่อยากมีปฏิสัมพันธ์ด้วย โดยเฉพาะความรักที่มาแบบเส้นทางที่มันดูน่ากังวล ไม่ว่าจะมาจากออนไลน์ที่เราไม่รู้จักเขา อันนี้คุณจะยิ่งปฏิเสธใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะปิดกั้นบล็อกด้วยซ้ำไปนะคะ คุณเป็นคนซีเรียสแล้วไม่ค่อยเชื่อใคร แล้วเป็นคนที่มองว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า ดังนั้นเชื่อมั่นว่าคนโสดยังคงโสดอยู่ค่ะเพราะยังไม่เปิดโอกาสให้กับความสัมพันธ์ที่ดูแปลกๆ และที่เข้ามาคุยก็ไม่ถูกใจนะคะ ทีนี้สำหรับคนมีคู่กับคนที่เป็นคู่รักคู่ครองนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์จะมีอาการหึงหวงกันค่ะ หึงหวงในที่นี้ก็คือมีความไม่เชื่อใจกัน ออกบ้านผิดเวลากลับบ้านผิดเวลานะคะ ทำงานคุยกับใครหรือเปล่านะ คู่รักก็งอนคู่รัก สามีภรรยาคนในครอบครัวก็งอนกัน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นพลังงานของความไม่เชื่อใจ ความหึงหวง ความแบบงอนๆนะคะ การประชดประชันที่มาจากเรื่องของความรัก ความใคร่ ความรู้สึก ทำไมเดี๋ยวนี้เธอไม่ค่อยนอนกอดฉันเลย มันก็จะเป็นประเด็นเกิดขึ้นนะคะ และก็จะอาจจะมีความรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลกับพฤติกรรมของคนรักของเราหรือคนในสามีภรรยาคนใดก็ตามเนี่ย อาจจะมีพฤติกรรมที่แบบ เอ้ย อยู่ดีๆลุกขึ้นมา มาหล่อมาสวย อ้าว อยู่ดีๆ ทำไมต้องคุยแบบลับๆ ทำไมอยู่ดีๆหวงพื้นที่มือถือไม่ยอมปล่อยวาง ดังนั้นนะคะ พลังงานของคุณมาจากความรู้สึกว่ามีความบางอย่างมันผิดปกติ ที่เขาเคยกระทำต่อคุณ ที่เขาเคยให้เวลาต่อคุณไม่มีการผิดปกติ ก็จะเกิดการระแวงสงสัย การหึงหวง การเช็คนะคะ แล้วก็การประชดประชันในด้านของความรักเกิดขึ้น อ่ะ ก็ลองบริหารความรักดีๆนะคะ ใครมีปัญหาอะไรกันนะคะ ไม่เข้าใจกันคู่รักกันต้องหันหน้าเข้าหากันนะคะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องราวของ มุมเนี้ยเป็นมุมที่ฟังผ่านๆนะคะ เฉพาะคนที่เจอเหตุการณ์รักซ้อนรักสามเศร้า และอยากรู้ว่าเดือนนี้มันจะจบไหม นั่นหมายความว่าเขามีเหตุการณ์นี้อยู่แล้วจึงมาเจอคลิปนี้และฟังข้อนี้ ส่วนคนที่ความรักดีอยู่ฟังผ่านๆหรือไม่ฟังข้ามได้นะคะ คนที่มีรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ บรรยากาศตอนนี้มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าทุกอย่างมันจะกลับคืนสู่ปกติ มันจะมีความร่วมไม้ร่วมมือมีความเข้าใจมากขึ้น หลายฝ่ายเริ่มเข้ามาไกล่เกลี่ยในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เริ่มคือถ้าคุณถูกต้องเหมาะสม ทุกอย่างมันก็จะพูดกันอย่างถูกต้องเหมาะสม ถ้าคุณมาแบบผิดที่ผิดเวลา ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไปคุยในมุมมองของการผิดที่ผิดเวลา ดังนั้นตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณสองคน มันจะเป็นเรื่องของหลายๆคนที่ปรารถนา และอยากให้คู่ของคุณปรองดองเขาก็จะกลับมาคุย แล้วก็ช่วยในเรื่องของบุคคลที่3นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นบุคคลที่3เสียเอง ณ ตอนนี้มันหมายถึงว่า คนกลางอาจจะ เหมือนให้สัญญากับเรา แต่พฤติกรรมไม่ค่อยทำตาม แล้วก็จะเป็นแบบนี้ทั้งสองฝ่าย คือให้สัญญาฝ่ายนี้แต่ไม่ทำตาม ให้สัญญาฝ่ายนี้เพื่อให้ผ่านไปทิ้งแล้วก็ไม่ทำตาม จนจะต้องเรื่องราวเหล่านี้มันก็เลยอาจจะต้องไปเป็นบุคคลอื่นที่มีอิทธิพลต่อคู่ของเราเข้ามาคุย อิทธิพลที่มีต่อคู่ของเราเข้ามาคุย อีกฝั่งนึงนะคะ ที่เป็นพลังงานซ่อนเงียบร้ายๆลึก เขาก็จะมีคนรอบข้างที่เป็นพลังงานของเขา ครอบครัวเขามาคุยกับคนกลาง มันจะเป็นเรื่องของการพูดคุยและหาเส้นทางการลงตัวนะคะ มันจะได้ข้อสรุปแหละเดือนนี้นะ มันจะได้ข้อสรุปเพียงแต่ว่ามันจะถูกใจคุณหรือเปล่าเท่านั้นเอง ก็แต่ละคนจะมีฐานดวงไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูในด้านของความรักกันบ้าง ความรักนะคะ โอ้ ความรักไปแล้ว ด้านสุขภาพ สุขภาพของผู้คุณนะคะ ในระยะนี้จัดอยู่ในเกณฑ์สวยงาม เกณฑ์ดี เกณฑ์แข็งแรง ได้ยาดีค่ะ หมอดีค่ะ แนวทางรักษาที่ดี รวมถึงนะคะ ข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ใครก็ตามที่ช่วงนี้ ลูกหลานนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วย บ่อยจังจากสภาพอากาศ จากนี้ไปก็จะค่อยๆดีขึ้น ทุเราขึ้นนะคะ หรือถ้า ใครที่มีเรื่องของพวกแพ้เกสรดอกไม้นะคะ หรือแพ้อะไรที่เป็นภูมิแพ้ผิวหนังอ่ะก็จะค่อนข้างแบบเหมือนจะได้ยาดีเนาะแล้วก็สถานการณ์ของร่างกายก็มีภูมิที่ดีเกิดขึ้น แต่ถ้าจะให้ระวังสุขภาพให้ระมัดระวังสุขภาพของเด็กค่ะ เด็กเด็กแรกเกิด เด็กที่ยังเดินไม่แข็งแรง เด็กในระดับชั้นอนุบาลจนถึงประถม กลุ่มนี้ให้เรามาระวังนะคะ เรื่องของสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยน การเจ็บไข้ได้ป่วย และเราจะต้องใช้เวลาของเราไปในการดูแลเขานะคะเขาอาจจะเป็นบุตรเราเป็นหลานเรานะคะ แต่เราจะต้องดูแลและอุปถัมภ์เขา แล้วก็ take care เขาดังนั้นให้เตือนเรื่องของบุตรนะคะ บุตรบริวารที่อยู่ภายใต้การดูแลของเรา เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ทุกอย่างจะคลี่คลายหายดี บางคนมันต้องหายอ่ะซื้อยาเภสัชไม่หาย ซื้อยาร้านขายยาไม่หาย แต่พอเจอหมอครั้งเดียวได้เสียเงินก้อนนึงนะ แล้วมันหายมันจะเป็นอารมณ์นี้ค่ะนะคะ ความซุกซนของเด็กก็ก่อให้เกิดการที่เราจะต้องไปซื้อยาพาไปหาหมอได้นะคะ นี่คือภาพรวมของชาวราศีตุลเงินเด่นเปลี่ยนหัวหน้าเปลี่ยนภาพรวมอยู่แล้วค่ะนะคะ แล้วก็ชีวิตที่เปลี่ยนไปก็ขอให้คุณมีพลังงานบวกมีพลังงานที่ดีนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ